รัฐบาลในหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมามีดำริที่จะปฏิรูประบบรถไฟไทยให้ทันสมัยปลอดภัยและสามารถรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงมีความพยายามผลักดันให้มีการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่มาเป็นลำดับจากขั้นตอนการศึกษาและจัดทำแผนแม่บทและการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาจนถึงในขั้นตอนนี้ซึ่งเป็นการสำรวจออกแบบรายละเอียดโครงการการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงคมนาคมให้ทำการศึกษาสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการ จากขั้นตอนการศึกษาและจะทำแผนแม่บทและการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาจนถึงขั้นตอนนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนการออกแบบรายละเอียดก่อนการก่อสร้างโครงการการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงคมนาคมให้ทำการศึกษาสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการรถไฟทางคู่ในทุกภูมิภาคของประเทศทั้งสายเหนือสายใต้และสายตะวันออกเฉียงเหนือได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินงานสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการรวมทั้งให้ดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนควบคู่ไปกับการศึกษาด้านวิศวกรรมโดยมีแนวทางการศึกษาและออกแบบรายละเอียดโครงการที่ให้ความสำคัญทั้งในด้านความสะดวกปลอดภัยหลีกเลี่ยงผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสังคมให้มากที่สุดในการศึกษาและออกแบบรายละเอียดโครงการได้มีการกำหนดกรอบในการดำเนินงานไว้อย่างรอบด้านครอบคลุมทุกมิติและให้มีการระดมความคิดเห็นจากนักวิชาการร่วมกับการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน
ไม่มีผลกระทบครับแต่มีผลประโยชน์ที่ว่าเดินทางสัญจรไปมาสะดวกสบายดีไม่ต้องมารอโอ้โหเสียเวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ไฟรางคู่เข้ามานะครับความเจริญเข้ามาเห็นด้วยแต่ความเจริญต้องไม่ทำลายวิถีของชาวบ้านที่อยู่เดิมซึ่งอยู่กันมา เจ็ดแปดสิบ ปีไม่ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความเรื่องรถไฟรางคู่แต่การที่เอาเข้ามาเนี่ยชุมชนต้องอยู่ได้ด้วยต้องไปด้วยกัน นะฮะต้องต้องไปด้วยกันมันมีอยู่เท่านี้เอง
ก็พอดีเขามาตรวจมาตรวจดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคว่าเขายังมีการรวบรวมผลไม่ได้อึกอักมาทำเลยก็ทำให้ชาวบ้านก็พึงพอใจระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออมันมีสิ่งที่เจริญขึ้นมาอีกอีกอย่างหนึ่งแล้ว
การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นกิจกรรมที่ได้จัดให้มีขึ้นตั้งแต่ระยะเริ่มต้นของกระบวนการศึกษาและออกแบบรายละเอียดโครงการควบคู่ไปกับการเก็บรวบรวมข้อมูลภาคสนามการปรึกษาหารือกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่คณะที่ปรึกษาโครงการได้นำเอาข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากภาคส่วนต่างๆมาศึกษาวิเคราะห์และเปรียบเทียบถึงผลดีผลเสียทั้งทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้ง สังเคราะห์กำหนดรูปแบบรายละเอียดการก่อสร้างทางคู่ช่วงสถานีมาบกระเบาถึงสถานีชุมทางถนนจิระให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับหลักการและแนวทางที่กำหนดไว้คือสะดวกปลอดภัยทันสมัยได้มาตรฐานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แนวเส้นทางรถไฟสายมาบกระเบาชุมทางถนนจิระมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรแบ่งออกเป็นสองช่วงได้แก่ช่วงที่หนึ่งมาบกระเบาถึงลาดบัวขาวแนวเส้นทางช่วงนี้เริ่มต้นบริเวณสถานีมาบกระเบาจังหวัดสระบุรีกิโลเมตรที่ หนึ่งสามสี่บวกสองห้าศูนย์ จากสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาทำให้มีแนวเส้นทางเดิมบางช่วงไม่ได้มาตรฐานจึงออกแบบให้เลี้ยวซ้ายเบนออกจากแนวเส้นทางเดิมซึ่งจะต้องมีการเวนคืนที่ดินเป็นเขตทางใหม่กว้าง สี่สิบ เมตรเพื่อปรับปรุงให้เป็นแนวเส้นทางรถไฟทางคู่ที่ได้มาตรฐานก่อนจะลอดใต้ภูเขาจนถึงสถานีหินลับแล้วกลับเข้าสู่แนวเส้นทางเดิมเป็นไปตามมาตรฐานจะก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทางขนานกับทางรถไฟเดิมซึ่งระยะห่างระหว่างแนวศูนย์กลางทางรถไฟประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรแนวเส้นทางช่วงมาบกระเบาถึงลาดบัวขาวนี้มีสถานีรถไฟรวม สิบ สถานีแนวเส้นทางช่วงที่สองจากลาดบัวขาวถึงชุมทางถนนจิระเริ่มต้นที่สถานีลาดบัวขาวกิโลเมตรที่ สองหนึ่งหนึ่งบวกสองหนึ่งศูนย์ จะมีการก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทางระยะห่างระหว่างแนวศูนย์กลางทางรถไฟใหม่และทางรถไฟเดิมเท่ากับ ห้าถึงสิบ เมตรขนานกับทางรถไฟในเขตทางซึ่งมีความกว้างเขตทางเท่ากับ แปดสิบ เมตรไปทางทิศเหนือจนสิ้นสุดที่สถานีชุมทางถนนจิระจังหวัดนครราชสีมาที่กิโลเมตร สองเจ็ดศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ แนวเส้นทางช่วงลาดบัวขาวถึงชุมทางถนนจิระมีสถานีรถไฟรวม สิบ สถานีในการออกแบบสถานีรถไฟได้กำหนดให้ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิมที่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของท้องถิ่นผสมผสานกับความทันสมัยและความคิดสร้างสรรค์เพื่อได้มาซึ่งรูปแบบสถานีที่สวยงามสมประโยชน์และกลมกลืนกับสภาพพื้นที่ในปัจจุบันทั้งสถานีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณผู้โดยสารโดยเน้นการใช้งานความปลอดภัยและง่ายต่อการขนส่งพร้อมทั้งจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุอย่างเหมาะสมตามแนวเส้นทางรถไฟปัจจุบันมีจุดตัดทางรถไฟจำนวน หนึ่งร้อยห้า จุดเป็นจุดตัดที่แก้ไขปัญหาไปแล้วด้วยการก่อสร้างเป็นจุดตัดต่างระดับ เก้า แห่งคงเหลือจุดตัดที่ต้องแก้ไขปัญหาอีก เก้าสิบหก แห่งแบ่งเป็นจุดตัดที่มีเครื่องกั้น ห้าสิบสอง แห่งเป็นจุดตัดที่ใช้ป้ายและเครื่องหมายจราจร ยี่สิบสอง แห่งและเป็นทางลักผ่าน ยี่สิบสอง แห่งส่วนอีก สิบสอง แห่งเป็นจุดตัดที่เกิดขึ้นใหม่จากการก่อสร้างแนวเส้นทางคู่ใหม่ทั้งนี้รูปแบบการแก้ไขปัญหาจุดตัดในโครงการมี หก รูปแบบได้แก่ หนึ่ง รูปแบบสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ สอง รูปแบบทางลอดใต้ทางรถไฟ สาม รูปแบบสะพานรูปตัวยู สี่ รูปแบบถนนบริการ ห้า รูปแบบทางรถไฟข้ามถนน หก รูปแบบทางแยกต่างระดับการศึกษาและพัฒนาโครงการรถไฟทางคู่จะเกิดประโยชน์ในด้านการจราจรและสามารถแก้ไขปัญหาคอขวดของรถไฟทางเดี่ยวซึ่งเป็นการเพิ่มความจุทางลดระยะเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางและการขนส่งสินค้าทำให้ต้นทุนในการขนส่งลดลงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศขยายโครงข่ายคมนาคมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือทำให้การเดินทางด้วยรถไฟตรงต่อเวลาและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นการรถไฟแห่งประเทศไทยภายใต้การกำกับของกระทรวงคมนาคมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระจะบรรลุผลตามความมุ่งหมายดังกล่าวในอนาคตอันใกล้นี้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะชุมชนในท้องถิ่นนับเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนผลักดันให้โครงการบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง